สวัสดีครับพี่น้องซุผู้ซุคน สวัสดีตอนเช้า เช้าวันนี้อากาศดีดีครับผม อุณหภูมิอยู่ประมาณ ยี่สิบ องศา อากาศกำลังเย็นสบายครับ สดชื่น พ้อกันมื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลาย อยากสิบอกว่าบ่ได้หายไปไสเด้อครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังเตรียมตัวที่สิเฮ็ดการเกษตร เอ่อ เริ่มแรกผมเฮ็ดเกษตรแบบพอเพียง แต่ตอนนี้ปีนี้ผมขยับมาเฮ็ดเกษตรเพื่อการจำหน่าย ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัว เตรียมอุปกรณ์ เตรียมพร้อม เตรียมตัวเฮ็ดการเกษตร แบบใช้ทุนลงทุน การเกษตรนี่บ่แม่นเฮ็ดกันง่ายง่ายเดะครับ ผู้ใดบ่มีเงินนี่คือบ่สามารถเฮ็ดได้เลย เพราะต้องซื้ออุปกรณ์ใหม่ทุกอย่าง เริ่มต้นทุกอย่าง ต่อไปผมก็สิมาบอกรายละเอียดว่าการเฮ็ดการเกษตรต้องใช้เงินลงทุนหลายปานใด ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็มาเบิ่งว่าคนที่บ่เคยเฮ็ดการเกษตรแล้วมาเฮ็ดการเกษตร มันสิเป็นจั่งใด มันสิได้กำไรรึขาดทุนปีนี้ อยากสิให้เบิ่งแล้วก็สิ่งใดที่มันบ่ดี มันเฮ็ดแล้วมันผิดพลาดไปก็อย่าเฮ็ดนำเด้อครับ ให้ ให้เบิ่งผมเป็นตัวอย่างว่าสิ่งที่ผมเฮ็ดลงไปนั้นมันเฮ็ดบ่ถูก เฮ็ดแบบซี้แล้วมันขาดทุน ถ้าทุกคนที่มีความคิดคือกันกับผมว่าอยากจะออกจากงานอยู่กรุงเทพมาเฮ็ดการเกษตร มาใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบพอเพียง แล้วมาลงทุนแบบซี้ อ่า เบิ่งไว้ว่าผมเฮ็ดอิหยังแล้วก็ผมเฮ็ดใดผิดพลาด ผิดพลาดหม้องใด เพื่อเป็นประโยชน์ในการเอาไปปรับปรุงใช้ต่อไป สำหรับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ กะผมก็มีเรื่องที่สิแจ้งให้ทราบเพียงเท่านี้ และผมหวังว่าทุกท่านสิติดตามรับชมผลงานผมต่อไปตลอดไป ขอขอบคุณไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ น้ำค้างเกาะบนยอดหญ้ารับแสงอุ่น รุ่งอรุณวันใหม่มาถึงแล้ว ชีวิตใหม่เริ่มแล้ว หลังจากความตายของวันเก่า